สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายในเกมที่ สอง ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่สวีเดนก็เอาชนะทางสโลวาเกียไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของเอมิลฟอสเบิร์กที่เป็นจุดโทษครับยิงเข้าไปในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตามด้วยทางโครเอเชียวันนี้ก็เสมอกับสาธารณรัฐเช็กไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ เช็กเนี่ยขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากแพทริกชิคครับยิงจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ สามสิบเจ็ด แต่ว่าโครเอเชียก็มาตีเสมอได้ในครึ่งหลังจากอีวานเปริซิชนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ส่วนอีกคู่หนึ่งอังกฤษครับวันนี้ก็เสมอกับสกอตแลนด์ไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำอะไรกันไม่ได้แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเริ่มที่กลุ่ม D อันดับหนึ่งเป็นสาธารณรัฐเช็กครับมี สี่ คะแนน อันดับสองอังกฤษมี สี่ คะแนนเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียเช็กดีกว่าและอยู่ที่หนึ่งไป แล้วก็เดี๋ยวนัดสุดท้ายจะมาเจอกันเองด้วยนะฮะ ส่วนอันดับ สาม สี่ ก็เป็นโครเอเชียกับสกอตแลนด์มีทีมละ หนึ่ง คะแนน ทั้งสองทีมก็ยังมีเข้ารอบครับ เดี๋ยวนัดสุดท้ายมาตัดกันเองแบบนี้มันแน่นอนครับกลุ่มนี้ ส่วนกลุ่ม E อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นสวีเดนเก็บไป สี่ คะแนน อันดับสองสโลวาเกียมี สาม คะแนน อันดับสามสเปนมี หนึ่ง แล้วก็อันดับสี่โปแลนด์มี ศูนย์ คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นแพทริกชิกจากเช็คครับที่ยิงไป สาม ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะฮะ ก็จะเป็น สาม คู่สุดท้ายของเกมในนัดที่สองนะครับผมเริ่มกันที่คู่ สองทุ่มจะเป็นฮังการีจะพบกับฝรั่งเศส ห้าทุ่มเป็นคู่บิ๊กแมตช์เหมือนกันครับ โปรตุเกสเจอกับเยอรมัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยตอนตีสอง สเปนจะพบกับทางโปแลนด์